Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือน มีนาคมนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ว่าชาวราศีกันย์จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ ในส่วนแรกนี้นะคะ เหมือนเดิมนะ แม่หมอก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกันย์นะคะ Knight of Cups Queen of Wands สี่เหรียญ The Star และก็ห้าดาบนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนั้นจะเป็นไพ่ตัวตนในอดีตของชาวราศีกันย์นะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะ นั่นหมายความว่า Knight of Cups รู้สึกว่าในอดีตนั้นชาวราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ จะ กำลังจะมีความรัก หรือกำลังจะปลูกต้นรักกับใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่า ไพ่อัศวินถือถ้วยมันเป็น ถ้วยก็คือความรู้สึกนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีกันย์หลายๆท่านเลย พยายามที่จะปลูกต้นรักนะคะ หรือมีความรู้สึกรักนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออกำลังเริ่มจะมีความรัก ความรักกำลังจะเบ่งบานภายในใจของชาวราศีกันย์หลายๆคนนะ แต่ก็ยังไม่มีความหวือหวาหรือโรแมนติกอะไรมากมายนะคะ มันก็เป็นไปแบบเรื่อยๆนะคะ ในความสัมพันธ์ความรักครั้งนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands นะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่ามันเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ ชาวราศีกันย์หลายๆคนนะคะ ที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะ โดยที่เธอนะน่าจะอายุประมาณ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เธอเป็นคนที่บุคลิกที่จริงจังกับการทำงานนะคะ แต่เธอเป็นคนที่อ่อนโยนนะ เข้าใจลูกน้องได้ดีนะ บางคนชาวราศีกันย์มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเธอก็ไม่ชอบที่จะไปบังคับ ไม่จู้จี้ ไม่ขี้บ่นนะคะ ไม่ ไม่เป็นประมาณว่าไม่ชอบบงการลูกน้องนะ นะถือว่าชาวราศีกันย์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาได้เจ้านายที่ดีทีเดียวนะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญสำหรับไพ่สี่เหรียญแล้วนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่พยายามที่จะกักความสัมพันธ์นะ แต่รู้สึกว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนั้นมีตัวเลือกอยู่เยอะมาก หรือคบอยู่กับคนหลายคนในเวลาเดียวกัน แต่ก็จะ ไม่ยอมปล่อยใครไปเลยสักคนเดียวนะ ก็จะกักเอาไว้นะ ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้รักเขา แต่ก็อยากจะมีคนคุย อยากจะมีใครสักคนอยู่ในชีวิตนะ ไม่ใช่ใครสักคนสิ อยากจะมีหลายๆคนนะ แล้ว ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์รักครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงขี้กักความสัมพันธ์นะ แล้วก็แถมจะเป็นคนที่เป็นคนชอบประหยัดนะ ไม่ค่อยที่จะควักเงินจ่ายสักเท่าไหร่ เรียกภาษาบ้านๆเลยก็คนคนขี้เหนียวนะ นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ คุณจะไปออกเดทหรือจะไปกินข้าวกับเขา เขาแทบที่จะ จ่ายคนละครึ่งครึ่งกับคุณเลยด้วยซ้ำไปนะ นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Star สำหรับไพ่ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วเป็นไพ่ประจำราศีกุมด้วยนะ มีชาวราศีกันไม่น้อยนะคะ ที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมนะ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกุมในขณะนี้ก็เป็นไปได้นะ ในช่วงอดีตนั้นนะคะ คุณก็เป็นคนที่ใจเย็นแบบสบายๆนะ ใจเย็นนะ มีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ คุณทำอะไรนะคะ คุณคาดหวังอะไร คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะ เพราะว่าไพ่ The Star มันเป็นไพ่แห่งความสุขสมหวัง ไพ่แห่งความประสบความสำเร็จนะ บางคนอาจจะไปสมัครงานไว้ บางคนอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ไปสอบไว้นะคะ ก็มีผลหรือประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันบอกว่าอย่างนั้นนะคะ อืม หรือบางคนเนี่ย ชาวราศีกันแทบจะไม่ได้ต้องทำงานหนักอะไรเลย หรือว่าชอบทำงานแบบ สบายๆนะคะ ไม่ชอบการควบคุม ไม่ชอบการแบบ ตอกบัตรเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ย ก็จะไม่ชอบ ไม่ชอบอยู่ในกรอบว่างั้นเหอะนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาในการทำงานหลายๆรูปแบบสำหรับชาวราศีกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าดาบ รู้สึกว่าชาวราศีกันนั้นจะต้องมีการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือตัวเองนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะ ก็มีคู่แข่งนะนะคะ ไพ่ห้าดาบหมายความว่าคุณจะมีคู่แข่งไม่ว่าคุณจะทำงานหรือขายอะไรก็ตาม สมมุติว่าคุณขาย โทรศัพท์นะคะ เปิดร้านขายโทรศัพท์ คุณก็จะมีคู่แข่งนะคะ ขายโทรศัพท์เหมือนกันนี่อยู่ในละแวกหรือแถวเดียวกันเลยนะ มันทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะขายแพงได้หรือขายเกินราคาอะไรได้นะคะ เพราะว่าคุณนั้นมีคู่แข่งเยอะนะ ในเรื่องของความรักนะ คนราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมาพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ บางทีถ้าทะเลาะกันกับคนรักอาจจะมีการประชดประชันกันไปประชดประชันกันมานะคะ มันเหมือนความรู้สึกได้ว่า บางทีนะอยากจะแก้เผ็ดกันไปแก้เผ็ดกันมาเนาะ บางทีแต่ละคนแต่ละฝ่ายนั้นก็มีอีโก้เป็นของตัวเองนะ ก็ขอให้ลดอีโก้ตรงนี้ลงบ้างนะคะ ลดการแบบเอาชนะกันนะ ก็จะมีความสุขมากขึ้นในชีวิตรักนั่นเองนะคะ เพราะว่าจากที่ดูในตัวไพ่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีไพ่เสียเท่าไหร่นักนะคะ นั่นหมายความว่าในอดีตนั้นชาวราศีกันก็มีความสุขอยู่ในระดับหนึ่งนะ ต่อมานะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของปัจจุบันนะคะ ให้กับชาวราศีกันนะ ว่าชาวราศีกันในช่วงปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกนะคะสำหรับไพ่ปัจจุบัน Wheel of Fortune เก้าดาบ เก้าถ้วย สามดาบ แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ สำหรับไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ประจำตัว เป็นไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีกันนะ นั่นหมายความว่าชาวราศีกันในช่วงนี้นะ ในช่วงปัจจุบันใครเจ็บ ใครป่วย หรือไม่สบายอยู่ในช่วงนี้คุณจะมีอาการที่ดีขึ้นนะ หายเจ็บ หายป่วยนะคะ ฮะ นะคะ มันเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะคะ สำหรับไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งความโชคลาภ วงล้อแห่งโชคลาภนั่นเองนะคะ หรือชาวราศีกันในช่วงปัจจุบันนี้มีการวางแผนที่จะลงทุนหรือจะทำงานอะไรใหม่ๆที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบนะคะ โดยเฉพาะงานออนไลน์นะคะ มันเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะ เป็นไพ่เปิดทางที่บอกได้ว่าชาวราศีกันจะทำธุรกิจหรือจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้คุณทางสะดวกแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ บอกได้ว่าคุณจะโชคดีในการลงทุนครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะงานออนไลน์นะคะ ที่ทำได้ง่ายๆจากที่บ้านของคุณเองนะคะ ในช่วงสภาวะ โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะ อืม ทั้งหายเจ็บหายจนนะคะ ทั้งจะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ บางคนอาจจะเป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับนายหน้า ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย ก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าดาบ สำหรับไพ่เก้าดาบนะ ชาวราศีกันหลายๆท่านบางคนนี้มีความคิดที่วิตกกังวลคิดมากนะคะ แถมนอนไม่ค่อยหลับด้วยนะ ในช่วงนี้นะคะ นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็ เออ ทำไมคิดมากจังเลยนะคะ จากที่ดูในตัวไพ่นะ อาจารย์จึงดูมาไพ่อื่นๆนะ เกือบจะมีไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ Wheel of Fortune นั้นเป็นไพ่ที่ดีมากนะ เป็นไพ่ที่มีความโชคลาภ เวลาเจ็บ เวลาป่วยคุณก็จะหายเจ็บหายป่วยนะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ คิดว่าคุณจะคิดมากในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะ เพราะว่าบางคนนี่คิดมากคิดหนักว่าตัวเองนั้นจะลงทุนดีหรือไม่นะคะ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานั้นหมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้โชคลาภ คุณจะได้ผลกำไรอย่างแน่นอน บางคนอาจจะลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ จะซื้อที่ดินเพิ่มอะไรเงี้ย ก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ไม่ต้องคิดมากนะ นะคะต่อมานะคะสำหรับไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะ บอกให้รู้ว่าคนที่มีความสัมพันธ์นะหลากหลายเพศนะ เพราะว่าโลกนี้เปิดกว้างนะคะ โลกเราเนี่ยมีหลากหลายเพศด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกย์คิงเกย์คินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกย์ทอมดี้หรืออะไรก็ตามนะคะ ทุกคนเป็นคนเหมือนกันหมด ขอแค่ให้คุณเป็นคนดีนะ นั่นหมายความว่าไพ่ใบนี้มีหลากหลายคนนะที่อาจจะรักอาจจะชอบเพศเดียวกันนะคะนะมันเป็นความรักหลากหลายรูปแบบนะสำหรับชาวราศีกันหลายๆคนในช่วงนี้คนที่รักเพศเดียวกันหรือคนที่เป็นทอมเป็นดี้เป็นเกย์คิงเกย์คินหรืออะไรเงี้ยความรักของคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะคุณอาจจะมีความมั่นใจในตัวของคนรักของคุณมากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะต่างฝ่ายต่างมีความมั่นใจแล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีแฮปปี้อีกแบบหนึ่งนะคะต่อมานะคะเป็นไพ่สามดาบสำหรับไพ่สามดาบนะเอ่อเป็นไพ่ที่ให้คุณนะคะระมัดระวังในเรื่องของการคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงปัจจุบันนี้นะคะอาจจะถูกหลอกอาจจะถูกหลอกให้รักก็ได้นะบางทีเขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็ได้นะคะต้องดูดีๆนะตัวเองนั้นอาจจะไปเป็นตัวหลอกของเขานะ บางทีเขาแอบแค่คบคุณแค่คั่นเวลาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้ดูดีๆในความสัมพันธ์รักนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคมหรือในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ เราสองสามคนนะคะ มันเป็นรักสามเศร้าบางทีฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าตัวเองนั้นไปเป็นมือที่สามของใครอีกคนนะนะคะ เพราะว่ามันจะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกได้ง่ายนะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยก็แล้วกันนะ ถ้าในเรื่องของอารมณ์นะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ หรือใครจะมาหาเรื่องชาวราศีกันย์เนี่ย ขอให้คิดดูดีๆนะคะ เพราะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้จะเป็นคนที่อารมณ์นี่ร้อนมาก จุดไฟติดนี่ง่ายมากนะคะ อืม ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะ สำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงปัจจุบัน ต่อมานะคะ เป็นไพ่ Eight of Pentacles สำหรับไพ่ Eight of Pentacles นะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณจะได้รับของขวัญที่ถูกใจนะ ของขวัญชิ้นนี้คุณอาจจะคาดหวังมาก่อนหรือคิดว่าอยากจะได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นของขวัญที่คุณเห็นแล้วคุณถูกใจมากนะคะ บางทีบางคนอาจจะมีการซื้อที่ดินเพิ่มนะคะ อสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าไพ่เหรียญมันเป็นไพ่เกี่ยวกับธาตุดินนะคะ เกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ หรือบางคนจะมีเกณฑ์ที่จะโชคดีนะคะ อาจจะถูกลอตเตอรี่ด้วยซ้ำไปนะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้หรือในเดือนมีนาคมนี้นะคะ บางคนอาจจะชอบลุ้นหวย บางคนอาจจะชอบลุ้นลอตเตอรี่ บางคนอาจจะชอบลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะถูกลอตเตอรี่บางคนนะ เผลอๆจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำไปนะ ถือว่ามันเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวงเงินที่ไม่จำกัดวงเงินนะคะ อ่า ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ มีแค่ไพ่เสียแค่สองใบเท่านั้นในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ แต่ก็อาจารย์แนะนำไปแล้วล่ะว่าควรทำยังไงบ้าง ก็คุณอาจจะมีอารมณ์ที่อารมณ์ร้อนไปบ้าง อาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอก อาจจะเป็นมือที่สามของเขาโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ มันจะมีเรื่องให้คุณคิดนะคะ คุณจะคิดมากในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้นะ นะ โอเค อาจารย์จะดูไพ่อนาคตนะคะ ให้กับชาวราศีกันย์นะคะว่า ในช่วงอนาคตนี้ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในอนาคตของชาว ราศีกันย์นะคะ สี่ดาบ หนึ่งถ้วย Page of Cups Wheel of Fortune และก็สามไม้นะคะ สำหรับไพ่อนาคตของชาวราศีกันย์นะคะ ไพ่ใบแรก ซึ่งเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกันย์เองนะคะ ในอนาคตนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์หลายๆคนเลยนะคะ ขอให้ระมัดระวังนะคะ ในการเก็บ เงินหรือว่าการจ่ายเงินใช้จ่ายเงินให้มากๆนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะว่างงาน หรือมีเกณฑ์ที่จะตกงานได้ง่ายๆนะคะ ในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้ในเดือนมีนาคมนะ หรืออาจจะมีผลถึงสามเดือนด้วยกัน มีนาเมษาพฤษภานะคะ เพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้บางทีบริษัทอาจจะไปไม่ไหวนะคะ จะมีการปลดพนักงานหรือบริษัทอาจจะเลิกจ้างหรืออะไรต่างๆนะคะ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ขอให้คุณรัดเข็มขัดในการใช้จ่ายเงินนะคะ เพราะว่าเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะ เผื่ออนาคตว่าจะมีเกณฑ์ว่าจะว่างงานหรือจะตกงาน บางทีคุณอาจจะมีธุรกิจของคุณอยู่แล้วนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์หลายๆคน แต่ว่ารายได้มันไม่ถึงเกณฑ์นะคะ หรือว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองนะคะ อืม ถือว่าเป็นไพ่เตือนนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ตัวตนของคุณด้วยในอนาคตนะ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะว่างงาน มีเกณฑ์ที่จะตกงาน หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องความรักก็ได้นะ ชาวราศีกันย์หรือว่าคู่กรณีของคุณเองนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่พยายามบล็อก นะคะ บล็อกในที่นี้บล็อกในทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ อาจจะบล็อกกันในทาง Facebook Instagram Twitter ไลน์ หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ บล็อกกันนะคะ อาจจะมีเรื่องงอนกันนะ ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าอยากจะห่างๆกัน หรืออะไรสักอย่างคุณสองคนมีปัญหากันนะ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็ได้นะคะ จะเป็นการบล็อกใจกันนะ บล็อกในที่นี้จะไม่ยอมคุย ไม่ยอมพูด เจอหน้ากันก็จะไม่พูด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่ก็งอนกัน ก็จะไม่พูด ก็จะไม่คุย จะทำอะไรก็ทำไป อะไรประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้นะ นี่เรียกว่าเป็นการบล็อกใจนั่นเองนะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ Eight of Cups สำหรับไพ่ Eight of Cups นะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงอนาคตในเดือนมีนาคมนี้นะ คุณมีความโชคดีในเรื่องของการเงิน หรือว่าความโชคดีในเรื่องของความรักนะ มีคนรักคอย support ชาวราศีกันย์อยู่นะ ไพ่ถ้วยมันเป็นไพ่ครอบครัว ไพ่ความรู้สึก ไพ่ความรักนะคะ คุณ คุณมีความรักหรือคุณมี คนรักอยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันหลายๆคนนั่นหมายความว่าคนรักของคุณจะอยู่เป็นกำลังใจจะอยู่คอย support คุณทุกอย่างไม่ว่าจะในเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรต่างๆคุณสามารถปรึกษาคนรักของคุณได้นะคะอืมเพราะว่าเขาจะเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณตลอดมีกำลังใจ มีกำลังทรัพย์มีกำลังสนับสนุนคุณในทุกๆเรื่องถือได้ว่าเป็นความโชคดีนะคะสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้บางคนอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Cup สำหรับไพ่ Page of Cup นะคะเป็นไพ่ถ้วยอีกด้วยนะคะเป็นไพ่ถ้วยที่แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกนะคะความรักความปรารถนาของชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะ ใครที่มีลูกนะคะชาวราศีกันอาจจะแต่งงานแล้วมีครอบครัวมีลูกแล้วในช่วงนี้นะ ลูกของคุณจะเป็นคนที่เชื่อฟังคุณนะคะว่านอนสอนง่ายนะคะอยู่ในโอวาทคุณทุกอย่างนะ เรียกได้ว่าเป็นลูกที่ดีนะคะเชื่อฟังพ่อแม่นะ แล้วเขาก็ชอบอยู่ที่บ้านนะคะไม่ชอบที่จะออกไปไหนไม่ชอบที่จะสุงสิงกับเพื่อนหรือใครกับก็ตามนะเขามีความผูกพันกับครอบครัวหรือมีความผูกพันกับพ่อแม่มากๆนะคะในช่วงนี้ แล้วก็สำหรับไพ่ใบนี้เองนะคะมีใครบางคนนะคะแอบสืบแอบส่องชาวราศีกันอยู่ในช่วงนี้นะคะเขาส่องทุกความเคลื่อนไหวของชาวราศีกันเลยนะคะไม่ว่าจะทาง Facebook Instagram Twitter ไลน์บาบาบาหรืออะไรก็ตามนะที่เขาจะสามารถส่องชีวิตความเคลื่อนไหวของชาวราศีกันได้นะคะ รู้สึกได้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีกันนะ เขามีอายุน้อยกว่าชาวราศีกันนะคะบุคลิกของเขานะเป็นคนที่ชอบงานศิลปะชอบงานดนตรีนะ เขาเป็นคนที่สนุกสนานนะนี่คือบุคลิกของเขานะ นะคะ เหมือนอาการแบบแอบรักชาวราศีกันแต่ไม่กล้าบอกอะไรเงี้ยได้แต่แอบสืบแอบส่องนะส่องเช้าส่องเย็นนะคะ อะไรประมาณนั้นนะต่อมานะคะ เป็นไพ่ Wheel of Fortune เป็นกงล้อแห่งความโชคดีนะคะ ชาวราศีกันบางคนทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บางคนอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้คุณก็ประสบความสำเร็จดีเช่นเดียวกันนะพอไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ตัวแทนแห่งการที่ดินหรือว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ดินอะไรต่างๆแบบนี้นะคะบางคนชาวราศีกันในอนาคตนะ คุณมีอาการเจ็บป่วยหรือไม่สบายนี่คุณจะหายนะคะ จากอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความโชคดีทั้งหายเจ็บทั้งหายจนด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณก็จะมีความโชคดีมีเงินหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยนะคะอ่าถือได้ว่าเงินไม่ขาดมือชาวราศีกันย์ก็แล้วกันนะ ในช่วงอนาคตนี้นะคะ อืมจะลงทุนอะไรคุณก็สามารถที่จะหมุนเงินได้ดีนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามไม้นะสำหรับไพ่สามไม้เท้านะคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การจัดงานอีเวนต์การจัด อะไรต่างๆเกี่ยวกับโฆษณาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ งานของคุณในช่วงนี้ก็จะลดหลั่นลงมาบ้างเนาะอาจจะรอโอกาสให้แบบคืนสู่ภาวะปกตินะเพราะว่าในช่วงนี้จัดงานอีเวนต์หรือจัดงานอะไรอย่างเงี้ยตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้จัดนะคะงานดนตรีงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้จัดนะคะด้วยสภาวะที่เป็น โรคระบาดหรือโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ด้วยนะคะการทำงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดอีเวนต์เกี่ยวกับงานการบริการกลางแจ้งอะไรแบบนี้มันเป็นแบบ เขาเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ต้องทำใจนะคะเพราะว่าในช่วงนี้คนก็จะไม่ไปอยู่แบบแออัดกันมากนักนะคะอืม แต่ว่าการทำงาน หลายๆอย่างของคุณก็ยังมีความรู้สึกว่ามันพอไปได้นะบางทีชาวราศีกันย์บางคนอาจจะหันไปทำงานออนไลน์นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ Wheel of Fortune เข้ามาด้วยนะ คุณก็ยังมีไพ่ดีที่จะมาส่งเสริมของคุณถึงแม้ว่างานในช่วงนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้จัดงานอีเวนต์บางคนทำงานเป็นจัด organizer งานแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ รายได้ของคุณลดลงนะแต่คุณสามารถหันไปทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของออนไลน์ได้นะคะเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune นั้น บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการหันไปทำงานเกี่ยวกับในด้านของออนไลน์เช่นเดียวกันนะ นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์นะคะในช่วงอนาคตนี้ด้วยนะนี่คือส่วนของไพ่อนาคตนะต่อมาอาจารย์ก็ขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีกันย์นะคะ แปดถ้วย Queen of Swords The Star นะคะ สำหรับไพ่แปดถ้วยนะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกันย์หลายๆคนนะมีการหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้ว่าตัวคุณเองนั้นจะยังรักเขาอยู่หรือเขาจะยังรักคุณอยู่ก็ตามนะทำไมถึงต้องหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เอ่อ รู้สึกได้ว่า มันอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วมารวมถึงในช่วงล็อกดาวน์ของโควิด สิบเก้า อีกนะคะ ทำให้คุณสองคนนั้น เอ่อ ห่างกันนะคะ ห่างกันทั้งระยะทาง ห่างกันทั้งความรู้สึกนะ ทำให้แบบอ๋อ ฉันจะกลับมาโฟกัสตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนรักอาจจะไม่เอาใจใส่คุณ หรืออาจจะไม่มีเวลาให้กันและกันมากนักนะคะ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ รักมากนะ นะคะ รักมากนะคะ แต่จำเป็นที่จะต้องหันหลัง จำเป็นที่ต้องมาโฟกัสตัวเองให้มากๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางทีคุณสองคนอาจจะอยู่คนละซีกโลกนะคะ บางคนคุณสองคนอาจจะมีระยะทางที่ไกลมากๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์รักครั้งนี้ แล้วก็บางทีชาวราศีกันนะ คิดแบบนี้นะ คิดว่าเออ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองนั้นมันเป็นคนที่อาภัพรักจังเลยนะ บางทีความรักนั้น บางทีอาจจะใกล้จะสมหวังแต่ก็ผิดหวังซะงั้นนะคะ ทำให้รู้สึกว่าบางทีตัวเองนั้นเป็นคนที่อาภัพรักนะ อันนี้คือความรู้สึกในใจลึกๆของชาวราศีกันนะคะ Queen of Swords นะคะ สำหรับไพ่ Queen of Swords เองนั้นนะคะ คนที่มีเจ้านายนะคะ ที่เป็นผู้หญิงในช่วงนี้นะ เขาจะเข้มหน่อยนะ นะ เขาจะเป็นคนที่เข้มงวดในการทำงานนะคะ ขอให้คุณทำงาน อย่างระมัดระวังทำงานอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่า เป็นคนที่ชอบบงการนะ เป็นคนที่ใช้อำนาจมากๆนะ เจ้านายคนนี้นะคะ โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงนะคะ ในช่วงอนาคต คุณจะเจอเจ้านายผู้หญิงที่เป็นแบบ เข้มงวดนะ เขามี เป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มนะ นะคะ แล้วก็สั่งงาน แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมาก คุณต้องทำ ต้องทำงานให้สำเร็จ คุณต้องทำงานให้เป๊ะตามที่เขาได้มอบหมายให้คุณทำ นะ ถือว่าเข้ม เข้มคนหนึ่งเลยนะคะ ไพ่ The Star นะคะ เป็นไพ่สรุปนั่นหมายความว่าคุณก็ยังมีความสุขอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของสุขภาพของคุณก็จะเริ่มดีขึ้น จะเริ่มหายเจ็บหายป่วยแล้วก็หายจนด้วยนะ สำหรับใครหลายๆคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะโชคดีเป็นพิเศษนะคะ แต่สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์จัด organizer งานแต่งงานอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ารายได้ของคุณจะลดลงก็ตามนะคะ ก็ขอให้คุณทำใจแค่ช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะตกงานว่างงานนะคะ ก็ขอทำใจยอมรับ ก็มันยังมีอีกงานหนึ่งนะคะ ก็คืองานออนไลน์อย่างที่อาจารย์แนะนำไปนะคะ คุณทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune บอกไว้อย่างนั้นนะคะ อืม สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ